กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ นี้เราคิดคอนเทนต์คิดที่อะไรไม่ออกครับ แจกเงินดีกว่า คือคิดอะไรไม่ออกจริงๆแล้วอ่ะ เลยไม่ออกแล้วอ่ะ เด็กใหม่นะ เออ คนละหมื่นนะครับ กู๊ดบอย เอาเฮ้ย ได้สำหรับเด็กใหม่เท่านั้นนะครับ ที่บางคนแม่งเงินเยอะกว่าผมอีก ให้ไปเด็ด ได้อีก ได้หนึ่งพันอีก โอ้ ให้คนละหมื่นนะ ได้ซ้ำหรอมั้ง ไม่รู้อ่ะ แจกหมดอ่ะ เอ้ย ไอ้นี่ได้แล้วไม่รู้จักพอวะ โอ้ อึ๊บ เออ เหี้ย ดูเหมือนกูจะไม่สุ่มเลยนะ คนเลยมั้งเนี่ย ได้ ได้แล้วได้อีกไว้นี่ ใครคิดโจทย์ แล้วก็คูณ บวกแปะบวกห้าอ่ะ ตอบจะต้องเป็นห้านะครับ ก็เลยคูณศูนย์มันก็เหลือศูนย์นะครับ จะมีใครตอบไหมเนี่ย เอ้ย คนนี้ว่ะ เอ้ย อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ นี่ก็ไม่ไม่มีเลยครับ คิดเลยไม่ออกแล้ว